สวัสดีค่ะ
ค่ะ
วันนี้เภสัชกรจะมาแนะนำวิธีการใช้ยาสูดพ่นแบบเข้าใจง่ายๆกันค่ะ
เภสัชกร ค่ะ โดยยาสูดพ่นที่เราจะแนะนำในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นยาสูดพ่นชนิดที่เรียกว่า INHALER นะคะ
แบบนี้
แบบนี้
ค่ะผู้ชมท่านใดที่เคยใช้ยาแบบนี้แล้วรู้สึกว่าเข้าใจยากหรือว่าติดปัญหานะคะ ให้ตามเรามาได้เลยค่ะ วันนี้เราจะสอนแบบเข้าใจง่ายแล้วก็นำไปใช้ได้จริงค่ะ
ค่ะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะคะ
ไปกันเลยค่ะ ค่ะ เรามาทำความรู้จักกับส่วนประกอบของยาสูดพ่น INHALER กันนะคะ ตัวยาลักษณะแบบนี้ค่ะ ประกอบไปด้วยฝาครอบกระบอกยานะคะ เปิดออกลักษณะนี้ค่ะ ส่วนถัดไปนะคะจะเป็นส่วนของปากกระบอกยาค่ะ บริเวณนี้เนี่ยจะเป็นบริเวณที่ใช้สูดยาค่ะ ถัดไปเป็นตัวกระบอกยาค่ะ และลำดับสุดท้ายคือตัวยาที่บรรจุอยู่ในกระบอกยาค่ะ
ขั้นตอนการใช้ยาสูดพ่น เขย่ากระบอกพ่นยาขึ้นลง ห้าถึงหก ครั้ง เปิดฝาครอบออก หายใจออกทางปากให้สุดผ่อนลมให้ยาว ใช้ริมฝีปากอมปากกระบอกพ่นยาให้สนิท กดกระบอกพ่นยาพร้อมสูดลมหายใจเข้าทางปากช้าๆลึกๆ นำกระบอกพ่นออก ปิดปาก กลั้นลมหายใจไว้ประมาณ สิบ วินาทีหรือกลั้นไว้ให้นานสักครู่หนึ่ง ผ่อนลมหายใจออก หากกรณีที่ต้องพ่นมากกว่า หนึ่ง ครั้ง ให้พ่นห่างกัน หนึ่งถึงสอง นาที โดยทำซ้ำตั้งแต่ขั้นตอนแรกค่ะข้อควรระวังและเทคนิคในการใช้ยาสูดพ่น กรณีเริ่มใช้ครั้งแรกควรลองสูดพ่นต่อหน้ากระจก หากกดแล้วมีควันออกมาแสดงว่าอมปากกระบอกพ่นยาไม่สนิทนะคะ ทุกครั้งที่พ่นยาจะต้องใช้ริมฝีปากอมปากกระบอกพ่นยาให้สนิทค่ะ หากกรณีที่ต้องพ่นยามากกว่า หนึ่ง ครั้ง ไม่ควรทำติดต่อกันนะคะ ให้เว้นระยะห่างประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีค่ะ หากท่านได้รับยาที่มีส่วนประกอบของยาสเตียรอยด์ ควรกลั้วปากบ้วนปากหรือแปรงฟันหลังจากสูดพ่นยาทุกครั้งนะคะ เพื่อลดความเสี่ยงในการเกิดเชื้อราในช่องปากค่ะ วิธีการดูยาหมด ยาสูดพ่นบางชนิดจะมีตัวเลขระบุจำนวนครั้งของยาสูดพ่นที่ใช้ได้ที่ตัวเครื่อง หากตัวเลขลดไปถึงเลขศูนย์แสดงว่ายาหมดค่ะ กรณีที่ไม่มีตัวเลขระบุจำนวนครั้งที่ใช้ได้ ให้คำนวณจากวันที่เปิดใช้ โดยดูจำนวนครั้งของการใช้ยาจากกล่องยา ตัวอย่างเช่น กล่องยาระบุว่าใช้ได้ สองร้อย โดส คือสามารถสูดพ่นยาได้ สองร้อย ครั้ง หากท่านพ่นยาวันละ สอง ครั้ง ใช้ได้ทั้งหมด หนึ่งร้อย วันค่ะ วิธีการทำความสะอาดยาสูดพ่น ให้ใช้ผ้าแห้งหรือกระดาษทิชชู่แห้งเช็ดทำความสะอาดบริเวณปากกระบอกพ่นยาทุกครั้งหลังใช้ยานะคะ
ท่านผู้ชมท่านใดมีคำถามอยากมาปรึกษาปัญหาการใช้ยาสามารถมาพบพวกเราทีมเภสัชกรได้ที่
หน่วยบริบาลเภสัชกรรมผู้ป่วยนอก โรงพยาบาลวชิรพยาบาล
ในเวลาราชการนะคะ
ในเวลาราชการนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์
กด subscribe กดกระดิ่ง
ตามมาให้กำลังใจพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย